สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม ปราโมททุ่งปลือหรือชื่อ Facebook ว่าสวนเกษตรนอกตำรานะครับ เช้านี้ผมจะมาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้ที่โตเร็วมากนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับเขาจะโตกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือต้นจามจุรีนะครับผม ต้นจามจุรีมีประโยชน์เยอะโดยเฉพาะใบนะครับ ใบที่ร่วงๆครับเอามาหมัก ไปผสมกับดินนะครับ ก็คือจะเป็นดินก้ามปูหรือว่าดินจามจุรีครับ ซึ่งมีประโยชน์มากในการปลูกต้นไม้นะครับ ต้นจามจุรีเป็นไม้โตเร็วนะครับ ใบอ่อนๆหรือว่ายอดอ่อนๆสามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ได้ ฝักอ่อนฝักแก่ฝักสดก็เลี้ยงสัตว์ได้ นะครับ แล้วก็ต้นโตๆนี่สามารถเลี้ยงครั่งได้นะครับ เลี้ยงครั่งนะครับ ครั่งนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกัน นะครับ ไม้โตเร็วนะครับ สามารถนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ พอเป็นไม้ที่มีราคาแพงนะครับ หลักหมื่นหลักแสน นะครับ เป็นไม้ทนทานที่ใช้อยู่ในร่มได้อย่างสบาย ปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับ อันนี้ผมปลูกนี่เป็นริมขอบสระ นะครับ ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็ขึ้นงามอยู่ นี่ผมเพิ่งมาปลูกได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ เอามาแบบแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักก่อน อ๋อแล้วก็อีกอย่างก็ลืมไปนะครับ คือดอกเขาจะเยอะ มีดอกค่อนข้างทั้งปีครับ พอดอกเยอะปุ๊บ มันจะมีประโยชน์ต่อการเลี้ยงผึ้ง แล้วก็ที่สวนผมนี่จะเลี้ยงผึ้งอยู่ด้วย นะครับ ผึ้งชอบมาเก็บน้ำหวานนะครับ แต่ว่าปลูกต้นจามจุรีนี่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาจะใช้พื้นที่เยอะ ตรงนี้ผมเว้นพื้นที่ไว้สำหรับต้นจามจุรีนี่คือประมาณ1ไร่นะครับ คือเขาจะกินพื้นที่เยอะขนาดนั้นเลย นะครับผมขอบคุณนะครับ